ประภาพรมีปัญหาของหนูที่เจอในการเรียนออนไลน์นะครับเป็นยังไง
ก็เรื่องเน็ตค่ะ
อินเทอร์เน็ตอันนี้เข้าใจเลยคือครูมีนักเรียนปีหนึ่งนะหัวหน้าห้องด้วยนะไม่เข้าเรียนหลายวิชาครูก็ตกใจว่าเป็นเพราะอะไรแล้วทีนี้ครูไปเช็ค Facebook แอบไปดูเอ้าก็เห็นแชร์โพสต์นั่นโพสต์นี่แชร์ขายเสื้อผ้าแชร์ไลฟ์ขายเครื่องสำอางมาอยู่แล้วทำไมเข้าเรียนไม่ได้ครูก็โทรไปเลย เสียงแข็งเลยนะทำไมหนูไม่เข้าเรียนทำไมอย่างนั้นอย่างนี้เป็นหัวหน้าห้องต้องรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้พอได้ฟังแล้วครูใจอ่อนลงเลยนะน้องบอกว่าอาจารย์ครับบ้านหนูอยู่ไกลมากจากชุมชนบ้านหนูอยู่ในป่ายางค่ะแล้วก็หนูไม่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเติมอินเทอร์เน็ต หนูก็เลยเข้าเรียนไม่ได้แล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วมีอินเทอร์เน็ตไปแชร์โพสต์แชร์อะไรแบบนั้นแม่หนูเพิ่งกลับมาจากทำงานตอนประมาณ5 โมงแล้วครูหนูก็แชร์อินเทอร์เน็ตของแม่มาเล่นค่ะ แล้วจะให้ครูด่าได้ไงแบบเนี้ยถูกไหม มันก็ว่าไม่ได้นะอินเทอร์เน็ตบางคนมี Wi-Fi เนี่ยจะไม่เคยรู้สึกหรอกว่าการที่ใช้เน็ตมือถือแล้วมันหมดความเร็วมันเป็นยังไงบางทีบางคนฟังครูอยู่แบบนี้ครูอ้าปากค้างอยู่5-6 วิ ครูพูดไปถึงไหนแล้วครูยังค้างอยู่เครื่องเพื่อนเลยก็มีอันนี้เป็นเรื่องจริงครับทักษิณว่าไง
น้องชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมเติมเน็ตให้
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม เติมให้ครูนี่มา
โอ้ยเน็ตผมเหลือล้นอาจารย์
เติมให้ครูนี่มาโอเคนิชามีอะไรนะเมื่อกี้เห็นนิชาเหมือนจะพูดอะไร